สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ Key to Success รายการที่จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีนได้ จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีน รายการในวันนี้ของเรามีอะไรบ้าง ไปติดตามชมไฮไลท์ได้เลยครับ
คนไทยเนี่ยเป็นคนเก่ง เจ้าของกิจการ SME ในประเทศไทยมากมายเนี่ยที่เก่งฉลาดนะคะ แล้วก็ต้องเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี หลายท่านก็เป็นเจ้าของกิจการ
ครับ
SME ที่สามารถเติบโตไปได้เรื่อยๆ แล้วก็กิจการใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แต่หลายๆท่านเนี่ยทั้งๆที่มีความตั้งใจที่ดี
ครับ
มีความรู้ความสามารถที่ดี ก็อาจจะติดปัญหาบางประการนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพตลาดนะคะ
ครับ
กลุ่มของลูกค้า การแข่งขันทางการตลาด หรือแม้กระทั่งแหล่งของเงินทุน
ครับตั้งใจจะเอารายได้จากกิฟฟารีนเดือนละประมาณเท่าไหร่ฮะตอนนั้นที่ทำ
ประมาณ 20,000 บาท
ประมาณ20,000 บาทปรากฏว่าทำไป2 เดือนแล้วเป็นไงฮะ
เดือนแรกได้มา 19,000
ครับ
ค่าคอมมิชชั่นอย่างเดียวไม่รวมโบนัสอะไรต่างๆ
ครับเดือนที่2
เดือนที่ 2 23,000
ด้วยความที่เราเป็นเจ้าของกิจการเขาไม่กล้าเข้ามาหา
อืม
คือไม่ใช่ว่าเขาคือเขาไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนแต่เขามองว่าแต่ละร้านเนี่ยสงสัยว่ามีตังค์นะครับไม่กล้าเข้ามาหา
อ่า ครับ
นะครับผมอยากจะบอกเขาว่าน่าจะมาตั้งนานแล้ว นะครับ
<laughs>
แค่ตัวอย่างไฮไลท์ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าวันนี้เราเชิญผู้ประกอบการมาครับ ที่กำลังทำธุรกิจกิฟฟรีนแล้วสามารถประสบความสำเร็จ เขาจะมาแนะนำท่านครับ กับประสบการณ์ดีๆครับ เราพักกันสักครู่หนึ่งครับ แล้วมาติดตามชมกันต่อกับ Key to Success ครับ